สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มายืนยันตัวตนอยากกินสับปะรดค่ะ สับปะรดหอมหวานฉ่ำๆเลยนะคะ นี่ อยากกินก็จัดสิคะหนิง จัดเลยค่ะ อื้อหือ หวาน หอม หวานมาก อืม มายืนยันตัวตนนะคะ ทานด้วยกันกับหนิงค่ะ อร่อยอ่ะ สับปะรดของหนิงอร่อยมาก อืม แก้วนี้นะคะ Hai chục đồng สับปะรด là trái khóm trái khom không biết chiều bàn chay <laughs> trái khóm và trái khom nha. Hai chục đồng Việt Nam สองหมื่นเคนะคะ เงินประเทศเวียดนาม ตกเงินไทยของเราก็สามสิบบาทค่ะ อืม อร่อยอ่ะ อร่อยแต่งองเนี่ย อร่อยภาษาเวียดนามก็คือ ว้างง Trái khóm trái thòm อืม không biết phân biệt ก็คือสับปะรด นี่มาติ้งไทยล่ะสับปะรดเนี่ย <laughs> ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่าเนี่ยหนิงเอ้ยพูดมั่วมั่วไปละไม่มั่วนะ วันนี้นะคะหนิงสระผมค่ะปล่อยผมนะ อืม อืม แก้วใหญ่มาก สามสิบเค ปลาจกเตาสับปะรดนี่นะคะมีประโยชน์มากค่ะผู้หญิงนะคะควรทานค่ะ อืม อืม ตั้งกล้อง สับปะรด เปิดไฟเปิดไฟนิดนึง นี่ อืมอร่อย หวานเจ็ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หวานงอกหวานงองเนี่ยคำว่าจูงองเทคจีบีบัก อืมอร่อย อืม อร่อยมาก เปรี้ยวๆหวานๆ ทานด้วยกัน สับปะรดนี่หนิงก็ชอบกินเหมือนกันนะคะ อืม ไปแล้วค่ะ